เขาอยู่ท้ายรถว่ะ
สวัสดีครับเอ่อแท้งน้ำนะครับไว้ติดท่อ กรองน้ำโดยธนูเพียววอเตอร์นะครับ บริจาคเครื่องกรองน้ำ
ถนัดซ้าย
ตอนนี้เรากำลังติดตั้ง
เท่หัวนิ้วโป้งผมนะ
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะ
เครื่องกรองน้ำให้เด็กๆโรงเรียนพนิกี่
โอ้ลำบากฮะ
พี่จับเองดีกว่าวะ
เออมามามา
เออ
ปีห้าเจ็ดนะครับ
พี่จับสายให้
วันที่ พี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ไว้ลืมแล้ว
สามไม่สี่
เอาวันที่สี่นะครับสี่ กันยา
อ่าโอเคอันไหนอีก
คุณธนูอันนี้เครื่องกรองน้ำ
อะไรนะ
เอ่อจากบริษัทนะครับ กำลังติดตั้งอยู่
บอกเลย
อ๋อคุณป้อม ของคุณป้อมเออ
ของของใครครับ
คุณป้อมครับ
อ๋อคุณป้อมเป็นผู้บริจาคนะครับ โอเคกำลังติดตั้ง
คุณป้อมสนธยานครับ
ครับครับ
เอาไหนที่ไหนอีก
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้กำลังติดตั้งเครื่องกันอยู่นะครับ
อืม โค้งพอไหมเนี่ย
ให้ตอกเติกกันอยู่ อันนี้นะครับหัว
ไว้ อย่าอย่าบิดไปไม่ต้อง
หัวจ่ายน้ำเด็กๆนะครับ ที่นี่
เฮ้ยมันบิดไป
จะไม่มีน้ำ
ได้เหรอ มันบิดไป
ใช้ในหน้า
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
หน้าแล้งนะครับ
เนี่ยดูดู
เรียบเรียบร้อยแล้วยังครับคุณธนู
ดูสภาพน้ำเนี่ย
โอ้ดูสภาพน้ำ
ใส
กินได้เลยไหมครับ
เป็นน้ำแร่ครับ
หวานไหมอ๋อนี่น้ำแร่ด้วยใช่ไหมโอ้โห
กินโชว์เลยกินโชว์ ธนูกินโชว์เลยอึกหนึ่ง
เป็นน้ำแร่
ขนาด ขนาดคนกรุงเทพยังไม่มีน้ำแร่กินเลยนะเนี่ย
เนี่ยกินโชว์เลยครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดื่มให้ดูเลยครับ
น้ำจากภูเขาครับ
อ๋อ
คือ เป็นทาง
น้ำจากน้ำป่าน้ำป่าไหลหลากเลยครับ
น้ำแร่นี่ก็ต้องแพงกว่าน้ำน้ำน้ำโพลิสทั่วไป
ครับ
ใช่ไหม เอ๊ะแล้วมัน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 เป็นยังไงถึงเป็นน้ำแร่อะ
อ่า
มี
ก็มันผ่านจาก
มีสาร
ผ่านจากภูเขาหินทรายบน
อ๋อ
เหรอ
ภูเขาครับ
แล้วแสดงว่าไอ้รางข้างล่างก็ต้องท่วมด้วย
อ๋อครับครับ ไหนผมขอลองชิมดูหน่อย
แล้วน้ำป่ามันจะไหลไหม
อ่าเป็นไงบ้างครับหวานไหม
จริงๆน้ำแร่
มันจะไหล
ออร่าเลย พี่นวินจริงๆนะน้ำแร่ออร่า
เออผมสงสัย
น้ำสิงแพ้
อืม
อย่าง
ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่หวานนะครับ
ไอ้น้ำประปา ไหนเนี่ยแล้วเราก็
จะมี อ่านี่
ผมจะขออนุญาต
พี่นาวินนะครับ
ผมขออนุญาตชิมมันนะครับ
สมาชิกลำเนาไพร
ผมขออนุญาตชิม
ยิ่งกว่าออร่าอีกออร่านี่แพ้ไปเลยครับ
เอ๊ะมันก็ดีกว่าเครื่องกรองทั่วไป
ดีกว่าครับ
อ๋อ
มีรสชาติหวานด้วย
หวานหวานหวานกว่าไอ
น้ำสิงอีก
้ น้ำสิงใช่ใช่
อืม
เอาแล้วเกิดท่อมัน
เนี่ยนูเพียววอเตอร์
อ๋อครับครับ
โอเคโอเค
โฆษณาบริษัทเลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับผิดพันเยี่ยมเยี่ยม
เพียววอเตอร์นะครับ
เออเดี๋ยวเรากรองใส่กระติกไปเลย
อุดหนุน อุดหนุนกันได้นะครับใครสนใจก็
คือคือท่อที่ว่าเอามาเนี่ยก็คือเป็นน้ำที่ใช้ทั้งหมู่บ้านเลย
ลองติดตั้งได้นะครับ
ไกลไหมเดินท่อไปไกล
โอเค